ข่าวด่วนกับทุกคน สื่อใหญ่อมรินทร์นำรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ประกอบภาพยนตร์คายอ้อขึ้นปกข่าวนะครับ ล่าสุดหลายคนคงได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับบทสัมภาษณ์ของบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนซึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ซ้อนุชครับร่วมแถลงข่าวกับคุณพ่อด้วยนั่นเองครับ หลายคนก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับและล่าสุดครับทุกคนต้องบอกว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยได้มีการพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือการนำปกนะครับที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อขึ้นปกครับทุกคนเนาะในแฟนเพจแล้วก็ในช่องข่าวของอมรินทร์ทีวีครับทุกคนซึ่งเขาก็ได้มีการนำภาพน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปขึ้นเลยนะครับเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับ FC หลายคนก็ให้ความสนใจนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็อยากจะดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับแต่ส่วนใหญ่เลยนะสำหรับ FC แฟนคลับที่ตั้งหน้าตั้งตารอดูบทอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนบอสโจเนี่ยก็ได้เผยแล้วนะครับทุกคนในข่าวเนี่ยบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็ไม่ล้มเลิกแน่นอนเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่เป็นความหวังของคนอีสานแล้วก็แฟนๆหมอลำแล้วก็แฟนๆทั่วโลกจริงๆครับที่รอภาพยนตร์เรื่องนี้บางคนก็เหมานะครับภาพยนตร์ไปแล้วครับทุกคนมากกว่า30รอบโอ้โหทุกคนเรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถือว่ากระแสแรงตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยนะครับล่าสุดทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับก็เผยว่ามีคุณแอนอรดีนะครับทุกคนที่โดนทาบทามมาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยทำเอาแฟนคลับ FC เนี่ยโอ้โหก็ว้าวกันไปครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับและทางด้านบอสโจครับทุกคนในวันขึ้นบ้านใหม่นะครับบอสโจก็ให้สัมภาษณ์ครับกับนักข่าวเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะทุกคนแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้บอสโจด้วยกันแล้วกันนะครับ
นี้เนี่ยบอสโจยังไม่เห็นบทเลย แล้วก็ความคืบหน้าของงานก็ยังไม่ทราบ
อืม
จู่ๆผู้กำกับเนี่ยก็มีการถอนตัวแล้วก็ออกไปกลางคัน
อืม
บอสโจก็เลยมีถามเรื่องนี้กันนิดนึงครับที่มาที่ไปจะเป็นยังไงบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่ชุ่มชื่นขนาดไหน
ค่ะ
ฟังกันครับ
แต่ว่าเราไม่ได้หยุดดำเนินการนะครับ เรายังเดินดำเนินการต่อครับ ส่วนการฟ้องร้องก็เป็นหน้าที่ของท่านทนายอยากจะฝากถึงผู้กำกับคนนี้ว่าจังไดวะนี่ครับ กระจักเสียให้วางเลยเนาะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่าแกจะทำกับเราได้ เพราะว่าคือพวกเราตั้งใจในฐานะที่เพื่อนกันถึงไม่สนิทกันแต่คำว่าเพื่อน เพราะว่าพ่อแกเป็นเพื่อนกับพ่อผม ผมก็เลยเป็นเพื่อนกับแก แต่ว่า ไม่รู้ ก็เลยเคยพูดกันอยู่นะว่าตัวถึงจะโจจริงอะไรยังไงกับคนอื่น แต่ว่าเรื่องกับเราเราขอเถอะ อยาเหตุกันเด้อมู่กันนึงสินะแต่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องจนได้ แล้วคุณเบิกไป งานก็เพิ่งเริ่ม แต่ว่าเบิกไป2,100,000 บาทแล้วเนี่ยบทก็ยังไม่เห็น แล้วท่านก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก แต่ท่านมาถอนตัวเราเอง ท่านนะครับ ขอถอนตัวเองมีลายลักษณ์อักษรด้วยทนายเอแคปมาที่ท่านคุยกับทนายเอท่านบอกว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ท่านขอถอนตัวจากโปรเจกต์นี้ งงมากครับ
นะครับทุกคนก็ได้ฟังบอสโจยมนินทร์นะครับได้พูดไปแล้วนะครับทุกคนกับนักข่าวเนาะก็เรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังไงก็อยากดูแล้วก็ต้องได้ดูเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่บอสโจเนี่ยตั้งใจทำมากๆแล้วก็ตั้งใจอยากจะทำมากๆนะครับเรียกได้ว่าโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจนคนเนี่ยรู้กันทั่วประเทศแล้วนะทุกคนว่ามีการถ่ายทำอยู่แต่ทีนี้ครับทุกคนพอผู้กำกับเนาะมาขอถอนตัวแบบนี้นะครับก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่มันต้องสะดุดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ย จับจ้องในเรื่องของในช่วงปิดฤดูกาลใช่ไหมครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องอาจจะได้ไปถ่ายภาพยนตร์หรือเปล่าเพราะเท่าที่พวกเราเห็นเนี่ยได้มีการถ่ายทำไปบ้างแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ในช่วงปิดฤดูกาลเห็นมีการไปถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็มีทีมงานอะไรต่างๆไปถ่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าถ่ายทำอะไรบ้างไปถึงไหนแล้วนั่นเองครับทุกคนก็มาเกิดเหตุการณ์สะดุดแบบนี้ขึ้นก่อนนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็สงสารบอสโจครับอย่างที่พี่เพชรสหรัฐนะครับได้พูดเอาไว้เมื่อวานนี้ก็ ไม่เคยเห็นบอสโจเนี่ย เป็นแบบนี้มาก่อนนะครับทุกคนไม่เคยเห็นบอสโจเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเครียดเลยแหละเนาะเรารู้เลยว่าสถานการณ์เป็นยังไงเมื่อวานนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็นะขอให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่า เมื่อวันก่อนถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของผู้กำกับถอนตัวแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีประเด็นที่น่ายินดีนั่นก็คือคุณแอนอรดีเนี่ยจะมาร่วมเล่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเพื่อสร้างสีสันแล้วก็เป็นวาระของภาพยนตร์คนอีสานจริงๆนะครับและตอนนี้เนี่ยอุ้มอิมได้ข่าวมาว่าบอสโจเนาะก็กำลังให้ทีมงานนะครับติดต่อนะครับทุกคนไปยังน้องต้องเตนะครับทุกคนเนาะสำหรับ คนที่ทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะครับทุกคนก็มารอติดตามกันว่าจะได้น้องต้องเตหรือเปล่านะครับทุกคนก็โหยังรอดูยังรอติดตามต่อไปนะครับในงานบวงสรวงคือยิ่งใหญ่มากแล้วก็ไม่มีอะไรที่สะดุดเลยแต่ว่ามาสะดุดตอนนี้แหละนะครับทุกคนที่มีการถอนตัวจากผู้กำกับเพราะฉะนั้นแล้วเริ่มใหม่นะครับในส่วนของ ในการผิดสัญญาอะไรต่างๆนั้นก็ว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะทุกคนที่บอสโจได้ออกมาพูดแล้วแต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยก็ยังต้องดำเนินการต่อนะครับก็ทุกคนส่งกำลังใจนะครับไปให้บอสโจยมนินทร์กันเยอะๆนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะเป็นกำลังใจให้บอสโจนะครับทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้บอสโจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้เยอะๆแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบอสโจก็ยังไม่ค่อยเห็นถ่ายคอนเทนต์ลงเลยนะครับนะทุกคนเป็นห่วงพ่อโจมากๆเลยคือเราเข้าใจนะความรู้สึกของคนที่แบบ ให้ใจคนน่ะนะครับทุกคนพอให้ใจไปแล้วแล้วมันไม่ได้กลับมาเนี่ย มันรู้สึกเสียใจและรู้สึกนอยนะครับทุกคนเป็นเราเราก็นอยมากเลยแหละขนาดอุ้มอิมไม่ใช่พ่อโจเองนะครับเรายังรู้สึกว่าทำไมเรานอยแทนพ่อโจจังเลยอ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องตลกนะครับทุกคน นะครับมันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะครับสำหรับอุ้มอิมก็เนาะเป็นกำลังใจครับแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้านบอสโจกันเยอะๆครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณอมรินทร์เนาะที่เขาได้มีการนำรูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปขึ้นปกนะครับสำหรับปกข่าวเนาะโอ้โหแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นปกเป็นภาพที่สวยมากๆและเชื่อว่า จะได้เจอจะได้ดูจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแม้จะสะดุดนะครับแต่เรามองว่าทุกอย่างจะดีตามหลังนั่นเองเหมือนกับเขาคัดคนที่ไม่ดีออกไปเหมือนที่บอสโจบอกว่าคัดสิ่งไม่ดีดีกว่าคัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะน้องเนี่ยแสดงอยู่ที่ระยองนะครับใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืม ไปให้กำลังใจนะครับทุกคนทางด้านบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันวันนี้เห็นว่าทีมงานบ้านฮาร์กนะครับได้มีการ กำลังเดินทางไปหาบ้านไปหาน้องด้วยสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ